สวัสดีข้าชื่อ Scout ในเกม Team Fortress หลายคนอาจจะรู้จักข้ามาแล้วในเกม Team Fortress ว่าข้านั้นเร็วมากแค่ไหน ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมฉันวิ่งเร็วที่สุดในเกมเธอกี้เห็นฉันไหม มองไม่ทันนะสิ อ่ะ ฉันจะให้พวกนายดูอีกทีหนึ่งฮึมเห็นไหม นายมองแทบไม่ทันเลย เอาละตัวที่นายกำลังเห็นกันอยู่เนี่ยนี่แหละคือข้า ข้าชื่อ Scout แห่ง Team Fortress ข้าวิ่งเร็วและสามารถกระโดดได้สองครั้งในจังหวะเดียวกัน เจ๋งไหมล่ะฮึมดูสิ แต่ก็ไม่ใช่ว่าข้าจะไม่หลุดสะดุดล้มเลยนะ <laughs> เอาละไอ้นี่เนี่ยคือเป้าหมายของข้านี่แน่ <laughs> ข้าเคยใช้ลูกซองที่ข้ามีอยู่ประจำกับไม้เม็ดบอลถึงตอนนี้อาจจะยังไม่มีอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ข้าคือ Scout แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่นสู้กับตัวอื่นเนี่ยข้าขอสร้างตัวละครให้กับเจ้าดูก่อนได้ไหมว่ามันสร้างยังไงเผื่อคนต้องการจะรู้ต้องการจะดูอะไรก็ช่างไปเถอะเอาละเปิดมาผมอยากจะให้ทุกคนตั้งสีเนื้อของเราเป็นสีแดงก่อนแล้วก็หมุนมันเล่นหมุนมันเล่น
อู้ กูเมานะเนี่ยไอ้สัสเอ้ยเออเมาไอ้มัน
เออเอาละอันดับแรกเลยนะให้คุณเลือกที่ส่วนหัวก่อนแล้วค่อยไล่ลงมาถึงตีนนะเอ่ออ่าอ่าโอเคนะตรงนี้จะอยู่ในหมวดหมู่แท็บ G นะซึ่ง ก็ผมจะเอาเอ่อเป็นแท็บ G Head Set นะฮะโอเคป่ะต่อมาเราจะเอาหัวอีกนั่นก็คือหมวกหมวก Scout ต้องมีหมวกถ้าไม่มีหมวกหัวก็จะล้านอ่าพอเราได้หมวกเราก็เอ่อใส่เสื้อซึ่งเสื้อเราจะเอาเสื้อเชิ้ต ศูนย์จุดหนึ่ง ธรรมดาธรรมดาเลยโอเคซึ่งเสื้อผมจะเอาเสื้อธรรมดาที่เป็นเสื้อของแท็บ G เกมแท็บ G นะแล้วเราก็แต่งสีให้มันจากนั้นก็แต่งถุงมือ จากนั้นก็เป้สะพายหลังซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเป้หรอกแต่มันก็ดูเหมือนเป้ที่สุดแล้วจากนั้นคุณก็เอาเข็มขัดเอาเข็มขัดแบบไหนก็ได้ตามใจที่คุณชอบแล้วจากนั้นก็ได้กางเกงเปลี่ยนสีแล้วจากนั้นก็รองเท้าซึ่งรองเท้าตัวนี้มันผิดอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่รองเท้าที่เหมาะสมกับมันแล้วจากนั้นก็มาที่อาวุธ เลือกลูกซอง ที่มันชอบถือนี่ไม่ใช่ลูกซองที่มันชอบถือ เออเอาไหมเออลูกซองที่มันชอบถือจะเป็นนี่ นี่ โหใช่เลยในเกมเป๊ะแล้วที่จริงมันก็จะมีไม้กระบองของมันใช่ไหมถ้าผมเอามันจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็ใหญ่เทอะทะใหญ่เท่าตัวมันอยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยคิดว่าโอเคให้มันตีระยะทางไกลอย่างเดียวก็พอแล้วเพราะฉะนั้นผมจะปรับเป็นนี่นะใช้มือสองข้างถืออาวุธเลยอ่าถ้าใครจะถามความสามารถพิเศษนี่เลยเอาหนึ่งเลยนะเทควันโด Scout ต้องเตะได้แต่ในเกมมันอาจจะเตะไม่ได้แต่กูจะเอาให้เตะได้ทำไมล่ะมึงจะตีกูปะล่ะและที่สำคัญลงมาเลยมันต้องหลบได้เพราะ Scout มันเป็นสายวิ่งเร็วสายตีเร็วสายหลบสายหนีแม่งเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆเอาล่ะผมจะเอาหลบ ตรงนี้ได้หลบธนูนะเราก็จะสามารถหลบเอ่อ เอ่อหลบหลบหลีกอย่างรวดเร็วได้โอเคแล้วอีกอย่างที่สำคัญที่จะเป็น Scout ใน Team Fortress ได้ก็คือมึงต้องกระโดดเก่งซึ่งผมจะเอาเป็น super jump ละกันฮะแล้วจากนั้นผมก็จะให้ความสามารถของมันก็คือ bomb spin ซึ่ง ในเกมมันไม่มีหรอกแต่สำหรับเกาในเกมนี้แล้วมันต้องเอาตัวรอดได้ในระยะประชิดโอเคเอาละต่อมาการปรับแต่งทางกายภาพของ Scout ผมจะเอาเลือดมันให้ห้าร้อยพอละกันส่วนไซส์นี่ผมจะเพิ่มมันขึ้นระดับหนึ่งเพราะเกามันก็ไม่ได้เตี้ยอ่ามันเป็นเด็กวัยรุ่นที่ดูสูงอยู่พอสมควรแล้วก็น้ำหนักสักห้าละกันแล้ววิ่งเนี่ยผมจะเอาเป็นสิบนะมันจะได้สมดุลกันกับเอ่อตีเร็วอ่าส่วน damage เนี่ย ประมาณร้อยแล้วกันไม่ไม่ไม่เยอะเกินห้าสิบนี่โอเคมันจะได้ไม่โกงมากจนเกินไปเพราะว่าเกาตัวมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอ้ย damage มันแรงอยู่นะถ้ายิงใกล้ๆซึ่งลูกซองที่มันถืออยู่ก็ยิงใกล้พอสมควรผมให้เป็น ร้อยแล้วกัน ไปแล้วจากนั้นคุณก็ถ่ายรูปมันอย่างสงเงสงวง อะไรสงเงสงวงวะ เอาละเปิดฉากแรกจะต้องมาเจอกับช้างแมมมอสดูซิว่าไอ้ช้างแมมมอสมันจะอยู่ยิ่งยุนยุนยิ่งยุงยางยิ่งยงยังเงินได้หรือเปล่านะซึ่งก็บอกเลยว่า Scout จัดการมันพวก โอ้โหโดดเข้าใส่ช้าง โอ้โหโดนยิงดอกเดียวตาย แม่ง โหดแท้เหรอ เอาละมาดูกันซิว่าเกามันจะเก่งแค่ไหนเอาละนะคราวนี้เอาพลหอกมาเลยโยนใส่หน้ามันกาบักเรื่องสบายฮึบวิวโอ้โหโดนแบบโอ้โหยิงให้ตัวเองปิวไอ้ควายเอ้ย เอาละเกาบอกคราวนี้อือคราวนี้ขอใหม่เว้ยเฮ้อพลาดผิดพลาดทางเทคนิคอู้ นี่กระโดดโชว์เลยครับวิววิววิวเอาสิมามานี่ยิงเข้าไปดอกหนึ่งครับเอ้ยพวกนี้บอกเฮ้ยพวกเราแม่งตายแน่ๆเลยถ้ายังชาร์จอยู่อย่างเงี้ยโยนไปโยนไปโอ้โหหลบหลบหลบแอะแอะแอะ ตาย เกากูตาย กูสร้างมากับมือกูแม่งเอ้ย เอาละงั้นมึงต้องเจอกับฝูงเกาแล้วแหละเล่นกับใครไม่เล่นฝูงเกาโอ้โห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 จัดการมาเร็วพวกเราโอ้โหดูดิ โคตรเร็วอ่ะโอ้โหนะครับฝูงเกาครับลุมอัดลุมสกรรมครับโอ้โหดูดิ ฝูงสเกาอ่ะโอ้โหโดยรีบตีลังกายิงด้วย เอาละผมเข้าใจแล้วมันต้องเล่นแบบเดี่ยวๆนะครับนะผมลืมไปว่าผมไม่ได้ให้สเกลมันอึดใช่ไหมล่ะเออมันต้องเล่นตัวเดียวเท่านั้นวิวเลือดมันแค่ห้าร้อยนี่ยิงเข้าไปโอ้โหยังกับในหนังนะครับโคตรเท่กระโดดข้ามหัวยังกับในเกมนะครับนะผมชอบยิงมากเลยนะกระโดดข้ามหัวแล้วก็ยิงยิงยิงเนี่ยเพราะว่าศัตรูมันจะยิงตามเราไม่ทันใช่ไหมล่ะ เอาครับต่อมาอัศวินมาสองครับอัศวินมาสองดูซิสเกลมันจะแก้เกมยังไงฟิวดีโอ้โห โลไปยังกันไหมเยอะนะครับนี่นี่เออนี่นะเออเอาสิโดดเข้าไปหาครับโดดเข้าไปหาสปินหน่อยมีระเบิดอะมีระเบิดอะจัดการมันหน่อยจัดการมันหน่อยระเบิดระเบิดเร็วระเบิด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 นี่แน่นี่นะโอ้โหเอาดิโอ้โหยิงไปตะกี้โรสั่นเลยนะครับแต่โดนแค่โรไงประเด็นตะกี้เอาละอ่ะอ่ะเอาตายนะครับโอ้โหเกาบอกเรื่องหมูหมูแค่นี้เองเกาทำได้ แต่ถ้าเจอไพโลกูตาย เอาละต่อมาต้องมาเจอกับซูดเทพเจ้าแห่งความตายทุยไม่ใช่แล้วเทพเจ้าแห่งสายฟ้านี่เนี่ยโอ้โห แม่งโยนไปแล้วนะครับเป็นเทพสูงสุดแห่งกรีกแล้วตอนนี้นี่เออเออเออโคดอนไม่อยู่ซูดคุมแทนนี่เนี่ยโอ้โหเนี่ยซูดบอก ย่อย่อแกอุดจังเลยนะเนี่ยโอ้ฉันไม่ได้อึดขนาดนั้นหรอกแกมันบางเองนี่เนี่ยเออโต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 เอออาวุธแกมันกระจอกนี่เนี่ยเออยิงมันให้โดนสิเกานี่เนี่ยเตะโชว์แล้วเข้าดิ Scout บอกเฮ้อถึงฉันจะยิงไม่โดนฉันก็บิดเตะหน้าแกได้นะ แต่ถ้ากูเจอไพโลกูตายแน่ เอาละครับต่อมา Scout จะต้องมาเจอกับเครื่องยิงบาลิสต้าจำนวนประมาณยี่สิบคันเรือนกันเลยทีเดียวนะดูซิว่า Scout จะสามารถ นี่โอ้โหยังกับแมทริกนี่แหละโอ้โหยิงไปปัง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 พังพังพังหมดพังหมดเฮ้ยระวังมันช้าแล้วพวกมันช้าแล้วเกาเต็มหลบฉันหลบได้อยู่แล้วไม่ว่าใครจะยิงฉันจากด้านหลังฉันหลบได้โอ้โหไอ้นี่ระยะประชิดเลยว่ะมึงตายแน่เกามึงตายแน่ โอ้โหเดี๋ยวบอกมึงหลบได้มึงหลอกกูดิว่าไอ้สัสตายนะครับเกากูตาย เอาละต่อมาต้องมาเจอกับพี่โตสักสามตัวดูสิเกาจะแก้เกมยังไงวิวโอ้โหโดนมาเลยไอ้พี่พี่โตโอ้โหพี่โตแบบฮะมันเร็วจังเลยว่าโอ้โหหัวชนกันเองนะครับนี่ยิงเข้าไปหายไปเดโอ้โหยิงทีแม่งปิวเลยเว้ยเฮ้ยลูกซองเออมันอะไรอะไรโอ้โหนะครับพี่โตโอ้เอาสีมาสองมอต้นต่อขอตัวหน่อยขอตัวหน่อยขอตัวหน่อยนี่ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยเป็นไง Scout เตะมันเลยพวก Scout เตะมันครั้งเดียวครั้งเดียวปิดชีพครั้งเดียวปิดชีพนี่เออพี่โตบอกเออแกจะมากก็เอาตาย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับสุดยอดตัวกวนตีนนะครับนะซึ่งถ้ามันไม่ตายในครั้งเดียวนั่นหมายความว่ามันจะอยู่ยั้งยืนยืนยงยิ่งยืนยานเนี่ยนะครับนะเพราะว่ามันอมตะนี่แต่ก็คงไม่ทันนะครับเพราะเกามันยิงใส่เลยนะครับ <laughs> หมดสิทธิ์อมตะนะครับดูดิ <laughs> หน้าสุดพื้นเลย เอาละต่อมาต้องมาเจอกับไวกิ้งขับเรือเว้ยจะเป็นไงดับนี่เดี๋ยวโอ้หายไปเลยนะครับเรือโอ้โห มันยิงทีปิวไปไกลมากเลยท่านผู้ชมดูดิดูดิอะไรมึงโยนเรือใส่กูทำไมโอ้โหโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยตายนะเนี่ยตายว่ะก็โดนเรือทับตายผมเอามากกว่าหนึ่งไงถือว่าโกงมันอยู่นะแต่มันก็อึดอยู่อะ อ่ะเอาละต่อมาต้องมาเจอกับมังกี้ดูซิมังกี้จะแก้เกมยังไงมังกี้บอกฮึมแกคิดว่าแกกระโดดไปคนเดียวเหรอฉันกระโดดเป็นนี่เนี่ยโอ้โห เอาดิสก็บอกเฮ้อมันมีคนกระโดดเก่งเหมือนเราอีกแล้วเนี่ยเอาละเฮ้อไอ้นี่บอกฉันไม่ได้แค่กระโดดเก่งอย่างเดียวนะฉันแยกร่างได้ด้วย โอ้โหแม่งฟาดพืชฟาดวืดฟาดวืดเออเออ Scout บอกเออแกนี่แกโดนซะเออเอายิงมันให้โดนสิเกาโอ้โหยิงอะไรวะเนี่ยเอาโดนระเบิดหน่อยไปไงตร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 งโอ้โหโดนยิงเอาดิเอาดิเดี๋ยวมันต้องโดนเตะโดนเตะเรียบร้อยตายเลยครับนะ มันไม่แยกร่างมาวะไอ้มังกี้เนี่ย อืมเอาละกองทัพสมุไรอ่ะไม่เคยปัดอะไรพลาดหรอกจริงมาเลยสกาบอกมึงแน่ใจเหรอว่ากูมีแค่อันเดียวปิ๊บโอ้โหตูมเรียบร้อยโอ้โหปัดว่าทันนะครับนะเออตอนนี้เหลือสามเอาละยิงเข้าไปอีกชุดหนึ่งนี่เนี่ยโอ้โหเข้าทองไอ้นี่น่าจะกระพุงหายกระพุงแก้มไส้หายไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไอ้นี่บอกโอ้แกทำอะไรเพื่อนฉันนี่เดี๋ยวสับไปดอกหนึ่งสกาบอกนี่นี่หมุนหมุนหมุนตุ้ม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 เรียบร้อยดีตายนะครับเกาแม่งโคตรเร็ว เอาละครับต่อมาเกาต้องแก้สถานการณ์จัดเครื่องยิงฮาวาชาให้หมดนะครับนะเอาละนี่ก่อนที่มันจะยิงโอ้โหยิงเข้าไปแล้วปิ้วฟิวฟิวฟิว Scout อยู่ไหนวะฟิวฟิว Scout บอกเฮ้ยฉันอยู่นี่แล้วฉันหลบอยู่นี่แล้วฟิวฟิวโอ้โหแม่งปักหัวเข้าสองครั้งเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เกือบตายแน่ๆเลยดูทรงแล้วเฮ้ยเลือดยังไม่ลดว่ะเลือดยังไม่ลดว่ะเฮ้าแต่มึงโดนยิงแล้วเนี่ยตะกี้กูเห็นนี่นี่โดนยิงไปโอ้โหระยะประชิดขนาดนี้ จะเหลือรอดเหรอครับนะครับเกาบอก เอาเราต่อมาต้องมาเจอกับหัวหน้าคนหัวหน้าครับบอกคราวนี้เราจะจับมันไอ้นี่ถือว่ามันเร็วระดับหนึ่งหรือฉันจะจับมันไปเลี้ยงเฮ้อสกาบอกมึงจะจับกูไปเลี้ยงงั้นเหรอมึงตายนี่แหละโอ้โหยิงไปดอกหนึ่งครับตู้มโอ้โหโดนเศษซากนิดเดียวนะครับลูกน้องแม่งตายเลยเอาละตอนนี้จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละยิงมันล็อกตัวมันเร็วเข้าโอ้โหโอ้โหโดนโดนชิบหายแล้วชิบหายแล้วหัวหน้าคอยบอกโอ้โหแกแกแกโอ้โหโดนยิงไปเออตายตายมึงตายเออเฮ้อเรียบร้อยว่ะตายหมดเลย เอาละผมวางไว้สี่มุมเลยผมคิดว่ามันคงไม่รอดจากทหารปืนยาวของอิตาลีได้หรอกนี่เลยโดนยิงไปดอกหนึ่งเนี่ยนะครับนะเลือดถึงไหนอ้าวแม่งไม่โดนเลยนะครับมันเร็วมากอ่ะดูดิ นี่เนี่ยยิงเข้าไปอ่ะอ่ะโอ้โหนะครับไอ้ดีเราเลยความหวังสุดท้ายเอาปืนลงมาโต้มไม่ทัน เอาละผมว่ามันจะเหิมเกินมากเกินไปแล้วแวมไพร์จัดการมัน ผมว่ามันยิงไม่โดนหรอกนี่โอ้โห Scout แม่งกระโดดไปเลยนะครับนะแวมไพร์แม่งยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับเฮ้ยมันโดดไปแล้วพวกเราเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเรานี่นี่ปัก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 มึงตายมึงตายมึงตายนี่นี่โดนโดนแวมไพร์กัดโดนแวมไพร์กัดโอ้โหเออไอแวมไพร์แม่งก็วิ่งเข้ามาให้เขาเตะนะครับนะเกาแม่งก็นี่หมุนตัวนี่ระเบิดโอ้โหโดนไปดิโดนไปดิโอ้โห Scout โอ้โหตาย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 โอ้โหอย่างนี้ก็ตายสิครับนะแต่เกาบอกฮึมครั้งนี้กูอ่อนให้ เอาละครับคราวนี้บอกว่าเกาบอกอ่อนให้แต่คราวนี้กูเอาจริงแล้วนะครับโอ้โหเรียกพวก Scout มาด้วยนะครับถือไม้กระบอกนะครับคราวนี้ตุ่มตุ่มตุ่มตึก นี่ฟาดแม่งฟาดฟาดฟาดมึงตายมึงตายมึงตายนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหบักแวมไพร์มึงตายโอ้โหแม่งโคตรโหดนะครับตายหมดเลยนะฮะ เอาครับต่อมาฝูงสปาร์ตันที่โอ้โหมึงมาจากไหนวะเนี่ยตัวนี้นะครับนะมันออกมาได้ไงวะใจแอนนะครับใจแอนสปาร์ตันนะครับเออดูสิต้องมาเจอกับเออ Scout นะครับฝูง Scout เอาดิสายบวกโอ้โหโอ้โหบวกกันจากบาบัสนะครับตุ้ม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 เอาฟาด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหต่างคนต่างตายเว้ยเฮ้ยโอ้โหตอนนี้เหลือกี่ตัวนะครับสองตัวสุดท้ายสปาร์ตันลุยมาโอ้โห Scout นะครับเหลือรอดแค่ตัวเดียวเท่านั้นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาดิโอ้โหนะครับเหลือรอดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะครับตอนนี้มันทำอะไรวะเนี่ย เอาล่ะต่อมา Scout มันต้องเจอกับฝูงเจ้าหน้าที่วูดดี้เอาละมาแล้วเจ้าหน้าที่วูดดี้บอกผู้พวกเราจัดการมันยี่ฮ่า Scout บอกกูจะตบหน้ามึงให้ดูละนี่เดี๋ยวโอ้โหนี่นี่คือคือศึกระหว่างบวกกันอย่างเมามันโอ้โหเจ้าที่วูดดี้บอกโอ้จัดการมาเร็วไอ้ Scout เนี่ยพวกนี้มันกากจัดการมันให้หมดโอ้โห Scout แม่งฆ่าหมดเลยว่ะนะครับโคตรบ้าคลั่งนะฮะเอาครับต่อมาคาร์บอยเตรียมพร้อมอย่างดี ศึกนี้ข้าต้องชนะทุกคนเตรียมพร้อมเร่งเป้ามันจะวิ่งมาแล้วระวังมาเร็วมากชาร์จเตรียมพร้อม หนึ่งสองยิง โอ้โหเกาโดนเกาโดนเออแต่ก็บอกเลยว่าเกาบอกปัดได้โอ้โหเอาแล้วมือสวยแล้วมือเดดไอสเมนท่ามึงตายแน่มึงตายแน่โอ้โหเกาแม่งเร็วจริงว่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหคงสู้ยากคงสู้ยากนะครับนะโอ้โห แพ้อยู่ดี อ่ะลองเอาทั้งสองฝั่งมาสู้กันดูเลยนะครับนะสี่สิบตัวกับสี่สิบตัวนะครับนะระหว่างเกาถือไม้กระบองกับเกาถือไม้กระบองนี่โอ้โหโอ้โหดูมันไฟกันดิท่านผู้ชมนะครับไม้กระบองแป้งตีกันโอ้โหดูดิหัวแตกหัวแตกโอ้โหแกตีหัวฉันเหรอโอ้ฉันจะฟาดหัวแกให้แบะไปเลย โอ้โหโดนไปดิโดนไปดิเอออ่ะเออ เอาตาย เรียบร้อยนะครับฝ่ายแดงแม่งยังชนะอยู่นะครับนะ อ่าลองให้มันเจอกับปืนดูนะครับนะในจำนวนที่เท่ากันดูซิว่าฝ่ายไหนจะชนะนะครับระหว่างกระบองกับปืนวิ่งหาเข้ากันแล้วฝ่ายปืนมันต้องกระโดดแน่ๆวุบมันเตรียมพร้อมกระโดดแล้วโอ้โหโดนเปิดฉากก่อนเลยนะครับนะแต่กระบองก็ปั่นได้นะครับกระบองแป้งเหนืออยู่แล้วเฮ้อเฮ้อมึงฆ่ากูไม่ได้บัวหรอกเฮ้อคิดว่าจะใช้สูตรนี้ได้เหรอระยะประชิดมึงต้องตายอยู่ดีโอ้โหตายว่ะตายว่ะปืนชนะนะครับ ปืนชนะขาดรอยนะครับ เอาละตอนนี้ Scout ได้ร่วมมือกันแล้วนะครับนะเฮ้อประสานกันแล้วต้องมาสู้กับนี่โอ้โห บักทีเร็กนะครับหรือว่าไดโนเสาร์ของเราแล้วก็โอ้โหแก๊ง raptor นะครับนะดูซิว่าฝ่ายไหนจะชนะฟุ่มเอาละครับฝ่ายซ้ายนะครับนะของ Scout มีแค่ยี่สิบตัวเท่านั้นแต่ฝั่ง raptor กับไอตัวทีเร็กนะครับนะมีถึงหกสิบกันเลยทีเดียวไฟกันแล้วโอ้โหนะครับหน่วยประจำหน้าพุ่งไปแล้วโอ้โหหน่วยยิงก็ยิงนะครับ โอ้โหใส่กันอย่างเมามันใส่กันอย่างเมามันนี่นี่อ่ะฮะเอาตายเอาตายเอาทีเล็กกูทำอะไรได้วะเนี่ยเออแต่ raptor ก็ยังอยู่ raptor ก็ยังอยู่กลับมาเลย raptor เอามันให้ตายโอ้โหดูมันกระโดดดอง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 โอ้โหชนะขาด มึงเอามาทำไมนะวะเนี่ย อ่ะงั้นไม่เป็นไรกูเอาฝูงทีเล็กมาเลยแล้วกันฟุบฟุบโอ้โหกระโดดไปปูป้างป้างโอ้โหดอกเดียวตายนะครับนะโดนยิงไปโดนลูกซองของ Scout แต่ถ้าเรื่องจริงดิมึงคงไม่รอดนะครับเออแต่ก็บอกเลยว่าพวกทีเล็กแม่งมีอมตะมึงสวยแล้วไอ้พวก Scout เออแต่ก็ไม่เป็นไรเออปืนกูมันแรงนะครับนะ Scout ตอนนี้นะครับความหวังอยู่ที่สายปืนของเราเท่านั้นถ้าสายปืนเราตายก็ชิบหายไววอดนี่นี่ยิงมันไปยิงมันไปนะครับนะหลายคนเนี่ยบอกให้ผมเพิ่มเลือดของทีเล็กได้แล้วนะครับนะเพราะว่าผมตั้งเลือดมาให้มันเป็นพันใช่ไหมล่ะเออผมเพิ่มเลือดเดี๋ยวผมจะเพิ่มเลือดให้มันเป็นประมาณสัก เอ่อเท่าไหร่ดีทีเล็ก มันก็แค่ทีเล็กอะนะครับนะผมเอาให้มันประมาณสัก สองสามพันแล้วกันเออเดี๋ยวจะเพิ่มให้เป็น สามพัน แต่ตอนนี้ยังเป็นพันอยู่นะครับอ้าวชนะนะครับทีเล็กก็เพราะว่ามันมีอมตะไงผมเลยไม่อยากอัพมันไม่ให้มากกว่านี้เนี่ยเออ พันหนึ่งเพิ่มเป็นสักเป็นสองพันดีป่ะวะเออสองพันห้าแกก็ได้จะดีนะทีเล็ก เอาละครับต่อมาต้องมารุมตัวเดียวนะครับก็คือ ตุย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 นายในห้องน้ำเฉยโอ้โหเละมึงเละเลยไหมล่ะบักเดอะแคทมึงคิดว่ามึงชนะมันได้เหรอเขารุมคนเดียวเนี่ย เอาละครับต่อมาเดอะแคทบอกกูเอาจริงกันแล้วถึงแม้หน้ากูจะนิ่งไปดาวกระจายแมวนินจานะครับสู้กับ Scout ปัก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  Scout บอกเรื่องธรรมดาปัดได้อยู่แล้วดาวกระจายหน้าโง่ของแกนะนี่เดี๋ยวโอ้โหนะครับมาดูกันนะครับว่าฝ่ายไหนชนะเดอะแคทหรือโอ้โหตายว่ะเดอะแคทชนะว่ะนะครับนะเดอะแคทดูทรงว่าจะเป็นเก่งมากกว่านะฮะ ดูดิชนะได้เลยนะครับ เอาละครับต่อมา Scout นะครับโอ้โหร่มเอาละต่อมา Scout ร่วมมือใจกันนะครับไปสู้กับบักปอบผีฟ้าบักปอบผีฟ้าบอกแกเข้ามาเลยเข้ามาให้หมดนี่คือร่างหนึ่งของข้าข้าไม่มีทางแพ้หรอกเฮ้ยเข้าใกล้ได้ว่ะฟิวฟิวยิงไปแล้วโอ้โหมันใช้มือกันหมดเลยตูมระเบิดตัว Scout ถึงกับปิวเออ Scout บอกนี่ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมตัวระเบิดตัวครั้งเดียวกูไม่ตายง่ายๆหรอกฟาดมันเอา ไม้เบสบอลแม่งก็เอาไม่อยู่ว่ะ ตาย เอาล่ะก่อนจบคลิปผมอยากให้พวก Scout พวกนี้ได้เจอกับพี่แซของเราเป็นการปิดท้ายคลิปนะครับนะตัวที่ผมสร้างมาโอ้โหมาพวกเราจัดการมันเลือดมันมีแค่หนึ่งเองเว้ยเออฟาดมันครั้งเดียวเข้านั้นแหละมันก็ตายแล้วแต่แซนบอกอืมก่อนที่จะเข้ามาน่ะมันไม่ง่ายหรอกโอ้โหยิงไปยิงไปฟิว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 โอ้โหกระสุนมาระเบิดตูมโอ้โหยังไม่มีตัวไหนเข้าโอ้โหมันตายมันโดนอะไรวะโอ้โหโดนปัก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 เก้าอืมเรียบร้อยว่ะ <laughs> มันโดนฟาดอะไรวะตะกี้ผมไม่เห็นแทบเห็นเลยนะผมเห็นอยู่ด้านนิดนึงนะอาจจะเห็นอยู่ด้านนิดนึงมันมีไม้กระบองเออไม่ไม้เป็นบอลแบบโดนตัวมันนิดนึงอ่ะมันตายเลยนะครับแค่โดนตัวนิดเดียวตาย นะครับนะดูดิไอ้พวกนี้ยังไม่ตายเลยครับขนาดโดน <laughs> โดนเสียบทะลุตัวดูดิดูดิไอ้นี่ดู โดนเสียบจุดสำคัญดูดิแบบ ชิวอ่ะชิวอ่ะนะหรือว่ามึงโดนตัดแล้ววะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ เฮ้ยอะอะไรวะเนี่ยเอ้า ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันต้องมาจากด้านใต้ไม่ใช่เหรอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มันยาวอย่างนี้ไม่ได้ดิทางทฤษฎีมันยาวอย่างนี้ไม่ได้ มึงผุดขึ้นมาอย่างนี้เองไม่ได้โอ้โหนะครับโคตรมั่วเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ในการเล่น Scout ของเราก็ต้องจบกันไปเท่านี้แล้วครับนะสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากชอบอะไรก็บอกได้นะครับว่าอยากให้ผมสร้างตัวอะไรก็บอกได้นะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ